สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีเมนูแนะนำยำขนมจีนหมูยอ อือหือน่ากินสุดๆ ใครที่ชอบยำขนมจีนนะคะ แนะนำไปทำตาม กลืนน้ำลายไปหนึ่งที วัตถุดิบมีอะไรบ้าง ไปดูซิ อ่า พริกป่น ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่ลงไป น้ำปลา ใส่ลงไป น้ำตาลเคี่ยว น้ำบักขาม ตามด้วยบักนาว บีบลงไป และตามด้วยพริกสด พริกสดอีก ยังบะเบิด หอมแดง ถั่วฝักยาว ปลาชื้อ หมูยอ ขนมเส้นหรือขนมจีนนั่นเอง ยังบะเบิด ผักซีฝรั่ง ต้นหอม แล้วเราก็จะคลุกด้วยมือของเราเอง อือหืออ่าเป็นตาแซบเป็นตาแซบ คลุกเข้าไป คลุกเข้าไปอีก ให้มันเข้ากัน คลุกเข้าไปค่ะ ให้มันเคล้ากัน ให้มันเคล้ากัน คลุกไปค่ะ ขนมจีน หมูยอ ปลาทู ทุกสิ่งที่เราใส่เข้าไปนั้น อ่า กลืนน้ำลายก่อน ขออนุญาตกลืนน้ำลายหนึ่งทีนะคะ อ่า ยังคลุกไม่เสร็จนะคะ เอาคลุกไปอีก เสร็จหรือยัง อ่า น่ากินมากๆ เสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่จานที่เราเตรียมไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะ อะไรจะน่ากินขนาดนี้ ยำขนมจีนปลาทูหมูยอ นั่น เป็นจังใด เป็นจังใด ฝากติดตามเพจในเด้อพี่น้อง อือหือ อือหือ แซ่บคัก